รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดยก๊าซหุงต้มปตท พริกไทยตาไร่ทิพย์
โอเค
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Preawpakth เช็คอินค่ะเช็คเรื่องกิน
ครับผม
อินเรื่องเที่ยว แชร์เรื่องเปรี้ยวกับ Preawpakth เช็คอินค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ครับนันเน็กไม่ว่างไม่อยู่ <laughs> สบายผมเลยได้มาเที่ยวแทนนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คอินอยู่ที่นี่เลยครับสาทร
อืม
อ่าย่านนี้ถือว่าเป็นย่านธุรกิจที่ใหญ่มากอีกหนึ่งแห่งในประเทศไทยเลยนะจอย และที่สำคัญครับวันนี้นะครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมมาเช็คอิน ร้านอาหารอร่อยๆย่านนี้ว่ามีร้านไหนบ้าง
ค่ะ
ลองเปิดพจนานุกรมดูนะครับว่าคำว่าสาทรเนี่ยเขาแปลว่าการเอื้อเฟื้อการเอาใจใส่
เฮ้ยไม่เคยรู้เลย
วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเอาใจใส่คุณผู้ชมทางบ้านเป็นพิเศษครับ
โอ้ยหวานมาก
อ่า
เอาอย่างนี้ไหนดูรูปสิว่าที่ถ่ายมาสวยไหม
สวยดิจะจะจะดูจริงเหรอ
ไหนดูดิ อ่าโหแอม รูปสวยมากเลยนะ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงในรูปเนี่ยไม่มีจอยเลย คือยังไง
อ้าว
บอกว่าให้ถ่ายจอยกับสาทรไม่มีรูปผู้หญิงคนอื่น
ก็คือ งี้แถวนี้มันย่านออฟฟิศใช่ไหมสาวๆออฟฟิศสวยๆเดินเต็มเลยเมื่อกี้ก็เลยแอบถ่ายเลยจอยไปหน่อยเดียวให้จอยทำเป็นยืนแบบ
แอม
กันๆไว้นิดนึง
ให้โอกาสแก้ตัวใหม่ แล้วขอให้รู้ว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดยืนอยู่ตรงนี้ ไปถ่ายมาใหม่
<laughs> อยากจะกระโดดลงไปครับมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านแรกนะครับที่เป็นร้านริมทางที่เราจะมาเช็คอินกันอยากจะบอกว่าอย่างนี้ฮะร้านนี้เปิดคู่กับถนนสาทรมาแล้วเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าปี
ค่ะ ค่ะ สี่สิบปี
เยอะไปใช่ไหม
อ๋อ
สี่สิบกว่าปีเลยนะครับ
อ๋อต้องบอกว่าเก่าแก่ขนาดนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
อืม อร่อยขนาดไหนฮะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าบ่ายโมงบ่ายสองกว่านิดๆขายหมดแล้วจอย
อา จริงเหรอนี่ด้านหลังเราเลยคือต้องบอกว่าตอนนี้นะถ้าเกิดที่เรามาเนี่ยประมาณเที่ยงเองนะแต่ดูดิจะหมดแล้วอะ
อ่ะฮะ คือป้าแกทำอยู่สองจานครับแกกินเองกับสามีแกกินนะหมดเลย
บ้างั้นกลับเลยไหมล่ะ
<laughs> เดี๋ยวลืมบอกชื่อร้าน
ค่ะ
ชื่อร้านข้าวหมกไก่ป้าดวง
อืมหอมมากๆแอม
ใช่ นอกจากความหอมแล้วยังอร่อยด้วยนะเคล็ดลับไปถามป้าดวงมา
ค่ะ
เขาบอกว่าความอร่อยอยู่ตรงนี้ คือเอาไก่เนี่ยนะครับที่เลือกมาเนี่ยเอาไปหมักกับเครื่องเทศ
อืม
แล้วก็จะหมักกับเครื่องกะหรี่ด้วยเสร็จแล้วก็เอาไปอบนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอบเนี่ยยังไม่ให้สุกทีเดียว
อา
เราจะใส่ข้าวเนี่ยเอาผสมลงไป ข้าวที่กำลังหุงอยู่ใกล้จะสุกผสมลงไปกับไก่ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะใส่เป็นขมิ้นลงไปด้วย
ค่ะ
เพื่อให้หอมแล้วก็อร่อยมากขึ้น
อ๋อ
อืม
นอกจากที่ข้าวหมกไก่จะอร่อยแล้วนะคะหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆคือน้ำจิ้มเนี่ยแหละค่ะน้ำจิ้มนะคะเขาก็จะทำแบบว่าสามรสเลยคือหวานเปรี้ยวเค็มนะคะแล้วก็จะเลือกใช้แค่พริกเขียวอย่างเดียวเพราะว่าพริกเขียวเนี่ยจะหอมกว่าพริกแดง
อืม ใช่ อืม อืม อ๋อ
แบบว่าข้าวหมกเขาอะอร่อยมากค่ะคือมันจะหอมพวกพวกเครื่องแกงกะหรี่นะคะแล้วก็จะมีความแบบนุ่มแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีขมิ้นด้วยคือมันทำให้หอมแบบว่าเครื่องเทศมันไม่ได้กลิ่นแบบรุนแรงมากจนเกินไปอะ
อืม ใช่ ใช่
อืมคือไม่สงสัยเลยว่าทำไมร้านเขาถึงแบบว่าขายแค่ สามสี่ ชั่วโมงก็หมดแล้วอะเพราะมันอร่อยแล้วก็หาทานยากด้วยนะ
ใช่ อืม ดูบรรยากาศก็ร้านอยู่ในซอยเล็ก ๆ นะแต่คนแน่นมากนะครับ
อืม
ใครอยากทานต้องรีบมาไวๆเลย
อืมอา
อา แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่มาเช็คอินเหมือนกับเรานะครับ แต่ว่าย้ำต้องเป็นวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องรีบมาด้วยร้านนี้หมดไวมาก
ค่ะ ถูกต้อง
ป้าดวงแกให้คำสั่งพิเศษมาเลยครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสั่งอ่าข้าวหมกไก่ธรรมดาป้าดวงแกจัดพิเศษให้เลยแต่ถ้าสั่งพิเศษเมื่อไหร่ปุ๊บป้าดวงแกจัดธรรมดาให้
โอ๊ยใจดีจังเลย บ้าถ้าสั่งพิเศษก็จะยิ่งพิเศษมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมาอุดหนุนนะคะรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะร้านป้าดวงนะคะอยู่ที่ซอยสาทรสิบเอ็ดเยื้องๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
<laughs> ยิ่งเยอะมากขึ้นครับ อืม อืม แต่ก่อนจะไป in trend นะครับ ดื่มน้ำสะอาดสะอาดสักหน่อยดีกว่านะครับ จะได้สดชื่น
ช่วงหน้าไปเช็คอินกับร้านอาหารที่เป็นแหล่ง hang out สุดฮิตของชาวสาทรพลาดไม่ได้กับเมนูสปาเกตตี้กุ้งลายเสือ ที่ใครได้ทานแล้วจะต้องติดใจ อีกแป๊บเดียวเองค่ะ